สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผม ทรงบ๊อบทุยกลางได้รับเกียรติจากนางแบบที่คุณอะไรครับพี่
อ่าพี่ไข่ค่ะ
พี่ไก่
พี่ไผ่
ฮะ
ไทยไข่
พี่ไพคุณไพมาจากมีนบุรีนะ
อืมค่ะ
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมบ๊อบสั้นๆไปเลยใช่ไหม ประมาณเท่านี้พอไหม
ก็ อ่า
กลางคอ
บล็อกแค่ต้นคอไม่ไม่ต้องขึ้นสูงมากอะค่ะเอาทุยกลาง
แค่นี้นะครับ ครับครับ ครับครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลามากครับตัดทิ้งไปเลยนะครับผม ที่มันยาวๆลกๆเนี่ยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ตัดเคลลิ่งไปก่อน
อืม
ครับผม ตัดทิ้งไปเลยแบบนี้ เดี๋ยวตัดให้ถึงต้นคอ เสร็จแล้วเราก็มายกที ประมาณนี้ได้ไหมพี่ได้
ค่ะโอเคค่ะ
ต้องรอ แต่งผมมุมฉาก ขึ้น ยืนลงมาแล้วตัด ยืนลงมาแล้วตัด ล็อกครั้งที่สามขึ้น ตัดติดกัน เก้าสิบองศา ซ้ายก็ยกไปเลย ยกครั้งที่สองขึ้น ด้านขวาก็ทำเหมือนกัน โน้มผมมาด้านหลัง อันที่สี่ สี่ห้าองศาก็พอ ที่ห้า หรือสี่ห้าองศาตามแนวแบ่ง ตามแนวแบ่ง สี่ กรีดชั้นที่ไหน ชั้นที่หนึ่งลงมา ตีข้ามหู แล้วก็ตัดซะ แบบนี้ ชั้นที่สอง ตัดที่แรก ชั้นที่สามอยู่ลงมา ติดตาม YouTube นานยังพี่
ก็นานเหมือนกัน
สนุกไหมดูรู้เรื่องไหม
คือถ้าช่างน่าจะเข้าใจนะ
ถ้าพี่ก็ดูเพื่อความมันอยู่
ไม่ดูแค่ว่าโอเค ตัดแบบสวยไหนก็ น่าสนใจอะไรเงี้ยอืม
ตัดด้านซ้ายเสร็จแล้วมาตัดด้านขวานะทำเหมือนกัน ชั้นที่สี่นะดึงลงมาสี่ห้าองศาแล้วตัดสี่เซน ชั้นที่ห้า ดึงสี่ห้าองศาเพื่อมากบประกบกับชั้นที่สี่ ชั้นหนึ่งสองสามมันยกเก้าสิบองศาใช่ไหม พอสี่ห้าหกยกแค่สี่ห้าก็พอ เพราะว่าคุณไทยเขาบอกว่าเอาแค่ถึงมีนบุรีก็พอความคุย ไม่ต้องไปไกล
อืม
เดี๋ยวเหนื่อย มีผมกรีดมา ก็คือครับ ก็จะได้ความคุยกลางเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถึงมีนบุรีแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
มาดูด้านข้างขวานะครับ ข้างขวา ตีข้ามหูมาแล้วตัด ครั้งที่สอง โน้มมาสี่ห้าองศาตัดที่แซก ตีมาแล้วตัด ข้ามหัว ตัด ตีไปมาทางบ้านยกเก้าสิบองศา ตัดซิกแซก แล้วก็ตัดซิกแซก ซิกแซก ยกขึ้น ช่อหกบวกหกหรือว่าช่ออะไร center หวีเสยมาหลังตัดซิกแซก โน้มมาข้างหลังตัดซิกแซก ผมพี่พี่พายเสียงข้างไหน
ข้างนี้ค่ะข้างซ้าย
ข้างซ้าย
อืม
พอไหม
ค่ะ
ข้างหน้าผมสไลด์ขึ้นมานิดนึงนะ
ได้
ต้องปลายจมูก
เอาเลย เป็นไรเลย
เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นก็ดู เดาๆเอา น้องผมมาข้างหน้า สี่ห้าองศาตัดสไลด์เข้าปลายจมูกลงมา เราต้องการให้ข้างหน้าเขาปัดสไลด์
อืม
มันจะได้ไม่หนักหน้า
อืม
ตอนเดินจะเดินเชิดหน้าหน่อย ไม่ใช่เดินก้มหน้า
อืม
หนักหน้ารำคาญนะ
มัน
มัน
แต่มันเท่ากันแล้วมันใช่
มันปัดไม่ไปเลย ข้างเลย สีตัดเลย ถอดหน้ากากให้หน่อย เช็ดผมหน่อย รู้สึกเป็นไงพี่เบาหัวไหม
เบาหัวสบายใช่
โล่งๆทำไมปล่อยไว้ตั้งกี่ปี
คือแต่เดิมมันแล้วผมยาว
อ๋อ
พออายุเยอะแล้วผมยาวมันก็ไม่เหมาะกับคนอายุเยอะแล้วไง
ครับ ตอบหน้าหูหลังหูนะครับ สีหน้าลงมา หน้าลงมา หน้าลงมาแล้วก็ตัด แต่ที่มันเหลือ ที่มันเกินขอบตรงก็ตัดออกซะ ค่อยๆ ตัดข้างขวาแล้วมาตัดข้างซ้าย พี่ก็บอกไม่อยากดังแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ไม่มีเวลาตัด
เดี๋ยวเจ้าหนี้ก็ตามเจอ
<laughs>
แต่ลูกหนี้ไม่กล้ามาแล้วพี่เลย
เหรอ
บอกเจ้าหนี้มาตัดที่นี่ก็ไม่กล้ามาแล้ว
อืม โอ้โห
นี่เก็บรายละเอียด
โชว์หน้าไปเดี๋ยวคิวเต็ม
ก็มาตรวจสอบซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า ความยาว ความยาวเท่าแล้วก็มาดู ผมสไลด์ข้างหน้า มันมีความกระด้างกันดีกว่า ดีกว่า ยกแล้วก็ดีกว่า ครับแบ็คซิเกอร์ นิดเดียว ก็ เราจะทำการ เก็บรายละเอียดนะพวกผมย้อนนะครับย้อนต่อ ความยาวพอดีนะ
อืมค่ะ
พอดีความทุยพอดี
อ่า
ยิ่งใดยิ่งทุย เดี๋ยวผมจะสไลด์ออกอยู่นะครับผมหนาอยู่ ผมตัดสร้างฐานความยาวก่อน
อืม
เดี๋ยวจะเติมความสวยเข้าไปอีกนิดหน่อย ตัดผลอ่อนออกย้อนออก
อืม เติมไปเยอะๆเลยความสวยอะ
ครับพี่ ความความสาวไหม
ความสาวไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอมีอยู่แล้ว
นี่นะ
อืม
รับสภาพ
รับสภาพ ติดลากลงติดแล้วลงนะ ถ้าไปเลื่อนกันขอบติด จัดการผมที่มันย้อนออก ผมที่แนวแนวผมที่มันไม่ตรงอ่ะ หรือว่าเก่าอ่ะ ให้มันลงตรงให้มันลงล็อก ตามที่เราปรารถนาไว้ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นแล้วกันที่ไผ่ ไผ่มีนบุรี นี่ช่างอยากจะมาสไลด์ผมออกนะ มันหนาอยู่
อืม
มันไม่เข้าแก๊ป
ช่วงล่างเหรอคะ
ทั้งทั้งที่สามเลย
อ๋อเหรอ
มันจะไม่หนำใจผม
อืมโอเค
สไลด์มันคิ้วหน่อยชั้นที่หนึ่ง ออกห้าเปอร์เซ็นต์ชั้นที่สอง แล้วก็ย่อชั้นให้มันเหลือน้อยหน่อยจากเจ็ดชั้นให้เหลือแค่สามสี่ชั้นพอ
อืม
ได้ทำงานง่ายขึ้นนะ ไม่ใช่เราจะไปไล่เลยมีชั้นที่หนึ่งสองสามอยู่นั่นแหละมันเหนื่อย นี่มันหน้างานจริงๆ ตัดแบบอะไรแบบมืออาชีพ เราไม่ได้ตัดแบบมือสมัครเล่นนะ ทีนี้ต้องเอาอะไรสไลด์ ตัวนี้มันหนา ถ้าหนาเราสไลด์ออกหน่อยนิดนึง ที่สองจับ back scissor แต่อย่าเยอะ ให้ผมมันพอดีพอดี ถ้าเรา back เยอะบางหรือฟูอยู่ เดี๋ยวมันเลยป้าย back scissor เอาให้เสยมันหลังบ้านแล้วมัน มันพางหูอ่ะ
อืม
สไลด์ยังไงก็ได้อย่าให้เห็นหูนะ โดยเฉพาะลูกค้าหูกลางเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
อืม
นี่เรียนช่างต้องพิจารณานะ แอบดูกระโหลกศีรษะเขาด้วย ดูหูเขาด้วยผมเขากลางไหม หูกลางไหมเสร็จแล้วก็อะไรตรวจสอบเนื้อผมอะ ว่าเราจะสไลด์เท่าไหร่ ก็ต้องวางแผนให้มันชัดได้ประสบการณ์ไม่มีขายนะ ที่สวนจตุจักรมีแต่หมากับแมวเสื้อผ้าอาหารการกินนะ ประสบการณ์ทำงานไม่มีขาย อยากจะได้ก็ต้องหาเองเรียนเองฝึกเอง หาฟิลเตอร์เข้าไป แล้วก็จุดตรงนี้ มันคิ้ว ให้มันปลายบางคิ้ว คิ้วสวย เหมือนสายลม แสงแดด ข้างเนี่ย ดูมันหนาๆนิดนึงก็กี่โลนะ พอ อย่าเยอะ เดี๋ยวไม่มีผมไม่ทางหูอีก upside down deep cutting เลย ตอกย้ำด้วย back scissor หนึ่งสองสาม พอ รู้สึกเบาขึ้นไหมพี่ไพ
สบายค่ะ
โล่ง
อืม
ช่างใหญ่ตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียวนะ
อืมเก่งมาก
ด้ามเดียว หลักของโทนี่แอนกายจากอังกฤษนะ ถ้าบอกว่าค่าตัดผมหนึ่งพันบาทแพงก็
อืม อืม
ไม่ต้องจองมานะ
อืม
กว่าจะตัดได้ขนาดนี้ใช้เวลา ยี่สิบ ปี
เรียนต่อตลอดอะฮะ
เรียนหมด ครับหมดไปล้านกว่าบาท
อืม
ก็อยู่ในช่วง ถอนทุนเลย ถอนทุนเอาทุนคืนเลย
อืม
<laughs> ลงทุนไปเยอะ
อืม
วันละสองหมื่นก็เรียนพี่
อืม
ทรงเดียวสองหมื่นก็เรียน
ค่ะ
อยากจะได้วิชานะ
อืมสนใจไหม
อยากจะได้วิชาเอาก็ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่อดตายก็โอเคแล้วพี่
สนใจไหม
เป็นนึก
อืมสนใจ
บางลำพู
คือถ้าตัดผมแล้วได้อย่างใจอ่ะเขาก็ไม่เสียดายเงินกันหรอกนะ
ใช่ ใช่ ผู้หญิงอ่ะ
ใช่แล้ว
แพงไม่ว่าขอให้ถูกใจและสวย
ใช่
เขายินดีจ่ายแล้ว
ให้โดนใจ โดนใจแล้วโอเค
ทำไมราคาตัดผมไม่เท่ากันอ่ะบางช่างตัดห้าหมื่นตรงหนึ่ง
อืม อืม
บางช่างเท่าไหร่สองหมื่น
อืม
ห้าพันเจ็ดพันสามพันหนึ่งพัน
อืม อืม
หนึ่งพันบาทก็ได้ประมาณนี้ เอามาได้เลย ยิ่งเล็กก็ยิ่งสวยตรงนี้ ดูเศษผมนะครับ ไม่ใช่คนเดียวนะสองคน เมื่อกี้ก็คุณมายุรีสุทธิสารนะ มาตัดบ๊อบเทสีสูงไป นะครับก็ได้เนื้อผมเยอะเลย หมายความว่าเอาออกนะ ไม่ใช่เอาเข้า ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม หรือว่ายิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับเป็นตลาดสดที่ใหญ่อันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครตอนนี้ มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับวิ่งผ่านนะ ก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะครับ ไดตรงไม่สวยนะต้องได volume เห็นลูกไล่ไหมเนี่ยลูกไล่ของผมที่มัน layer
อืม
ปัดกวาดเศษผมออก ตรวจสอบว่ามีผมย้อนไหมผมขนอ่อนไหม มีที่ต้นคอนะก็รีบตัดให้ก่อนเดี๋ยวลืม มีไม่มีก็ไถไปเถอะไถให้มันสะอาดไว้ก่อน นะเป็นหน้าที่ของช่างนะนักเรียนช่างที่จะต้องตัดนะ เพราะลูกค้าเขาทำเองไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องบริการให้เขา เป็นหน้าที่ของเรา ตรวจสอบบางทีมันอาจจะมีการยื่นออกมานะ เส้นผมที่เราโดนโดนความร้อนโดนได เราก็ลากออกมาอีกตรวจสอบอีกตรวจแล้วตรวจอีก ต้องสงสัยแล้วก็เก็บรายละเอียดนะ ความทุยผมการันตีให้สามสามเดือนนะหรือว่าเก้าสิบวันนะ
ค่ะ
พอเลยเก้าสิบวันไปแล้วทุยมันจะห้อย
อืม
ผมก็ยาวลงมาสามเซนนะพี่
อืม ต้องมาเช็คบ่อยๆต้องมาเช็คบ่อย
อะไรครับ ก็ต้องซอยทุกสามเดือนที่ผมผู้หญิง
ๆค่ะ
ที่ใส่แว่นใส่โอเคได้ไหม
ได้
เป็นแว่นแล้วกัน เดี๋ยวจะตัดผมมาช่างใหญ่จองคิวมานะครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ คิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เริ่มการสระผมซอยผมแล้วก็ได้ผมเซ็ตผมนะในเวลาหนึ่งชั่วโมง คิวเริ่มสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น สวยใส่แว่นให้มันเข้ารูปเข้าทรงให้มัน
อืม
อยู่ตัวเดี๋ยวเพิ่งใส่ดิขอ จับฉากก่อน จับฉากถ่ายภาพนิ่งก่อน
อืม
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณไพมินบุรีนะ ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมยูทูบ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่อนุญาตอนุเคราะห์ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนช่างรุ่นน้อง ประชาชนนะครับที่มีความสนใจในอาชีพ ตัดผมชายผมหญิงนะครับแล้วก็เอาคลิปนี้ไป บอกช่างประจำได้เลยว่าอยากได้แบบเนี้ย อยากได้ยาวกว่านี้อยากได้สั้นกว่านี้ก็ไปลดหลั่นไปตกลงเอาเองนะ ไม่จำเป็นต้องมาเรียนแบบช่างใหญ่ทุกระเบียบนิ้วนะเพราะว่าความยาวเนี่ย ต้องไปคุยกับลูกค้าเองว่าบางคนเขาอาจจะขอยาวกว่านี้ ขอทุยต่ำกว่านี้ ใช่ไหมพี่ไพ
ใช่ค่ะ
นี่คือคือช่างใหญ่
อยู่ที่ความชอบ
ช่างใหญ่ตกลงกับลูกค้าเลี้ยว
อืม
นะกว่าจะตัดนะไม่ใช่คิดเองนะ กลัวมันสั้นเหมือนกันเพราะว่าช่างใหญ่ก็ไม่ชอบซอยผมสั้น ยกเว้นลูกค้าสั่ง เราอาจจะยุบางครั้งบางจังหวะยุให้ก็ตัดก็ได้ ถ้าลูกค้า ป้ายุแล้วก็ป้าตัด ต้องต้องบ้าๆนิดนึงนะตัดผมไม่ใช่ว่า จะเรียบร้อยนะ
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะ ลองคิวมาได้ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงครับตั้งที่ตัดแปดร้อยจุดจุดแปดให้สองร้อย ลองคิวมานะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไพครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อายุยืนๆนะ
อ่ะอยากได้
เขารู้ป่าวะ
ได้ที่ใส่ไว้บ้าง
อืม
นั่งก่อนนะคะ